ชาดีดาชาดีดาดีดาดีดาชาดีดาดีดาดีดาชาดีดาดีดาดีดาชา ชาดีดาชาดีดาดีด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 า ช่องโมมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตลาดต้นสักค่ะ จังหวัดนนทบุรีนะคะ ตลาดนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นแหล่งของกิน Street Food เลยนะคะ วันนี้โมก็เลยพามาร้านข้าวก่อนค่ะ ประเดิมกินอาหารหลักๆก่อนนะคะ ร้านนี้นะคะดังมากเลยใน TikTok นะคะ จะเป็นข้าวผัดปูค่ะ แล้วก็กุ้งผัดพริกเกลือนะคะ แล้วก็มีเมนูอีกหลากหลายเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปสั่งกันดีกว่านะคะนั่นคือร้านพริกกับเกลือค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อยู่ด้านหลังนี้เอง มีเมนูหลากหลายมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นเมนูไข่เยิ้มค่ะ เดี๋ยวปรับราคาขึ้นนะคะทุกคน สวยงามมากๆค่ะทุกคน เริ่มจากใส่น้ำมันค่ะ ใส่ไข่ค่ะ ใส่ข้าวค่ะ ค่ะ นี่ แม่ช่วยถ่าย
ไปแล้ว
อันนี้ก็เริ่มจากใส่เครื่องปรุงต่างๆนะคะทุกคน นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นน้ำมันหอยเหรอคะ ใส่ไป ใส่ปูไปแล้วค่ะทุกคน ว้าว สีสวยมาก แล้วเขาก็ใช้ไฟค่อนข้างแรงเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่ ใบผักนะคะ เป็นต้นหอมค่ะทุกคน โอ้ น่ากินค่ะ โรยพริกไทยนิดนึงค่ะ ค่ะ นี่ โห ข้าวร่วนน่ากินมาก นี่จานนี้กี่บาทอะคะ
149 บาทครับ
149 บาทเป็นโคตรปูเลยนะคะทุกคน ค่ะ เมนูต่อไปกุ้งผัดพริกเกลือใช่ไหมคะ นี่เขาก็จะหยิบกุ้งนะคะ โอ้อันนี้คือทำทีเดียว2จานเลย อุ้ยมีเขาเอาหางกุ้งออกด้วยนะทุกคน นี่ค่ะ พริกกับเกลือนะคะ ใส่กุ้งไปจ้า ร้านนี้เขาก็มีเครื่องดูดควันอะไรเรียบร้อยนะคะ พริกจ้า พริกสดนะคะ กุ้งนี่เขาทำการลวกมาแล้วค่ะ นี่มีเครื่องดูดควันเรียบร้อยนะคะ
เอาถั่วใหญ่ด้วยนะเอาถั่วใหญ่
ถ้วยใหญ่ถ้วยใหญ่ ใส่กระเทียมค่ะทุกคน โอ้โห ใส่กันจุกๆไปเลย นี่นะคะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ใส่ใบผักค่ะ น่าทานมากเลยอะ ใส่ถ้วยนะคะ โอ้ทำทีเดียว3จานเลย3ชุดเลยนะคะ โหน่ากินมาก เรียบร้อยนะคะ แล้วเขาก็จะไปตักพริกน้ำปลาค่ะทุกคน
ครับผมเสร็จแล้วครับ
โอเคใส่เป็นเมนูอะไรคะ
ข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัดกุ้งนะคะเดี๋ยวเราดูข้าวผัดกุ้งกันนะคะ
ข้าวนะครับ ขอบมากนะครับ
อันนี้ใส่กล่องนะคะ โอ้ข้าวผัดเขาขายดีเชียวค่ะทุกคนแล้วก็กุ้งผัดพริกเกลือนี่ก็เป็นเมนูที่ขายดีนะคะ ใส่กุ้งไปค่ะ
ทานนี่นะพี่
น่ากินนะ มีซอสค่ะ ว้าว ไข่เลย น่ากินค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะเริ่มจากข้าวผัดโคตรปูก่อนค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะปูเป็นปูนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมแบบว่า ยังไม่ใส่น้ำปรุงน้ำปลานะคะข้าวร่วนมาก หอม ข้าวมีความเม็ดร่วนมากค่ะปรุงมาได้พอดีเลยรสชาติเข้มข้นนะคะ หอมเค็มหวานนิดนึงคืออร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน เป็นข้าวผัดที่โมรสเนี้ยที่โมชอบมากๆเลยค่ะไม่ต้องปรุงอะไรก็อร่อยนะไม่ต้องใส่น้ำปรุงน้ำปลาคือมันเข้ากันหมดค่ะ แล้วเนื้อปูแบบปูเป็นก้อนๆเลยค่ะ ไม่ใช่แบบว่าปูเศษปูนะปูเป็นก้อนอ่ะ ตอนนี้ก็ฝนตกหนักเลยนะคะอาจจะมีเสียงซ่าๆอะไรนิดนึงนะคะ ฝนก็ตกนะคะตอนนี้ หิวก็หิว ต่อไปก็เป็นกุ้งผัดพริกเกลือนะคะ ไข่ดาวอันนี้เมนูยอดฮิตเลย ให้กระเทียมเยอะมากอ่ะทุกคน ผัดแบบแห้งๆเลยค่ะเดี๋ยวขอไข่ดาวออกนิดนึงนะไข่ดาวเยิ้มๆเลยค่ะ กินเลยนะคะ เมนูนี้ค่ะทุกคนมาต้องสั่งนะคะ เด็ดมากๆเลยค่ะ มีความรสจัดจ้านนะคะ แล้วก็กุ้งให้มาเน้นๆสดๆเลยค่ะ กระเทียมพริกกับเครื่องปรุงมันหอมมากเลยค่ะ รสชาตินัวกลมกล่อมนะคะ โมยกเมนูนี้ให้เป็นเมนูที่สุดเลิศมากๆเลยค่ะ แล้วก็กินแบบว่าไม่จิ้มก็ได้ หรือว่าใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยค่ะ ถ้าเพื่อนชอบโมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย